อย่าลืมมีงานทุกครั้งอย่าลืมนันทวัน สาวๆมาแล้วไปแล้ว มาแล้วเว้ย เอาโชว์สุดเด็ดแล้ว มาตรงกลางเลย โยกสวยๆโยกไม่สวยหลวงพี่ยมมาโยกแค่ เดี๋ยวนะสักครู่ครับขอบคุณครับ วันนี้จะมี ร้านซีดีมาขายด้วยนะครับซีดี มาสเตอร์แอปพิเจอร์นะในเครือของเรานะครับอุดหนุนกันหน่อยครับแผ่นละไม่กี่ตังค์ครับแล้วก็เป็นแผ่น master ของหนังด้วยนะครับไม่ใช่แผ่นปลอมนะไม่ใช่แผ่นเขมรนะบอกก่อนนะครับซื้อได้ที่นี่ครับนะซื้ออุดหนุนกันหน่อย ขอบคุณครับอย่าลืมมีงานทุกครั้งอย่าลืมเป็นทวันด้วยติดต่อเป็นเรื่องวันได้เผื่อนะ 044511492 081 593 559 มาพอมาก่อน
Studio Thailand.
มาแล้วมีเสือปูตรงกลาง คุณสาวรักษ์อยู่ไหนเชิญด้วยนะ มากองยาว ตรงกลางเลยสาวรักษ์มานี่ สาวๆมาเร็ว เจ้าภาพรีบก่อนเร็ว มีเวลาที่น้อยเร็วหน่อย ครั้งแรกชูมือ นักเรียนเข้ามาด้วย ลดพุงเลยเนาะ เดินไปไหนเดินไปไหน มาตรงกลางอยู่ตรงนั้นมดกัดนะ สงสัยตามกองยาวไม่เป็น โอ้โหหายเงียบเลย ขอบคุณครับขอบคุณเจ้าภาพวันนี้ทุกท่านได้คุณขอบคุณไปทางคุณเชิญคุณสาวรักษ์คุณไพฑูรย์คุณจักราคุณสุภาวดีคุณปริญญาคุณประยูรด้วยนะครับขอบคุณไปทางแม่ครัวสาวสวยทุกท่านที่ยกอาหารอร่อยทานนะวันนี้สถานที่อาจจะแคบนิดนึงนะครับเสียงอาจจะไปตรงบ้างเพี้ยนบ้างต้องขออภัย มา7 นาทีมีความหมาย ใครมีความรักบ้างชูมือไว้แล้วมาตรงกลางเลย ไม่ต้องอายเฮ้ย สาวๆมาแล้วเข้ามาเลย ห้ามเช็คโทรศัพท์หาใคร เอามาฝากพี่ก่อน ให้สาวทุกคน ไม่เจอกันนานไม่เคยมาเลยบ้านนี้ ดอนต้อม สาวๆชูมือเลย ใครยังไม่มีผัวชูมือ
อยากจะถามว่าเธอ มีผัวแล้วยังจะด้านหน้ามีผัวยัง
ด้านหน้ามีผัวยังชูมือให้ดูหน่อยสิ
มีผัวยัง
มาตรงกลางเลยน้องจะไปใกล้ที่มือ ระวังมดกัด แล้วมดกัดมันจะผอมเลยนะ จดหมายฉบับนี้ อยากจะฟังกันตรึมนะครับอีกสักครู่เดี๋ยวจัดให้
In the morning, probably hating myself. Waking up, feeling satisfied, but yourself.
มีเสือปูนะครับ
Yeah, I got these in my head, let it all go. Got you stuck on my body and tattoo. And now I feel stupid, all to you. Cross my heart and I hope to die that I only one more night. And I know I said it a million times that I only stay with you one more night. Yeah, baby, give me one more night. Yeah, baby, give me one more night. Yeah, baby, give me one more night. Go again, make me love you. Yeah, I got in my head, let it all go. Got you stuck on my body like tattoo. Yeah. Cross my heart and I hope to die that I only stay with you one more night. And I know I said it a million times, but I only stay with you one more night. Oh, yeah, baby, give me one more night. One more night. One more night.
มาข้างหน้าที่โรยางเรา สงสัยหมดแรงเลย เหลือเวลา 20 นาทีนะครับ มาแล้วปูเสือครับตรงกลางว่างนะครับ นักดิ้นไปอยู่ข้างหน้าด้านมืดๆแล้ว สาวๆก็ไปอยู่ใต้ต้นไม้หมดแล้ว สงสัยจะอาย ขอบคุณเจ้าภาพวันนี้คุณเชิดนะครับคุณสวรักษ์นะครับ คุณจักราคุณไพฑูรย์คุณสวดีคุณปริญญาคุณประยูรด้วยนะฮะอย่าลืมมีงานทุกครั้งต้องการภาพยนตร์อย่าลืมนันทวันนะครับติดต่อเนิ่นๆคำนี้ท่านรู้เรื่องได้เผื่อนะฮะ 044 511 492 081 593 5559 นะฮะแต่ท่านรู้เรื่องไว้เผื่อด้วยวันที่สถานที่เล็กขอไปกราบนมัสการประจำท่านหลวงพ่อหลวงพี่ด้วยนะครับขอบคุณไปทางแฟนๆด้วยที่มายืนให้กำลังใจนะเวลาเพลงเหลือ 15 นาทีในการฟังเพลงครับท่านที่ขอเพลงนี้มา